สองตัวแรกจ้ะ นี่ไงอ้วนคือเก่า เฮ้ย ใส่หอยใส่หอยโผดโผด ปากเต็มๆหนึ่งตัว นี่อีก เบิ่งกันจะมีบ่อยู่นี่ นะ ฟังแต่เสียงหน่วยใหญ่จ้ะ มา แต่หอยตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ย แถบนี้สุดยอดเลย
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีในวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าจ้ะ
ครับผม
วันนี้เดินทางกับจางกุ้งจ้ะพี่น้องมาขัวหอยหมายที่สาวฝนเคยโศกเคยมัน
ครับผม
มาลุ้นมาชมกันว่าสีโศกสีมันประจำมื้อนี้ เพราะว่ากะขัวมาสองสามดอกแล้วนะจางเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะดินแตกเคิร์บแบบนี้ได้จ้ะสาวฝนมาแงะเอาในดินแตกเคิร์บนี่
มาลุ้นนำกันเบิ่งว่าสิโชคสิหมานส่ำใดครับ
ไปจ้าไปลุ้นชมกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับ
สองตัวแรกจ้ะ นี่ไงอ้วนคือเก่า หาดินแตกเขิบไปเลยจ้ะ อ๋อนี่จ้ะ หนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวโอ้ยสอนใส่หอย อ้วนคักจ้ะ นี่ก่อนดินจ้ะ ปากอ้วน อีกหนึ่งตัว โอ้ย ใส่หอย ได้ปะบอกว่าปะ ฮะ
แตกแล้วล่ะครับ
นี่ตังปิงอยู่ใส่บัน ก่อนได้เนาะ พี่พี่ โอ้นี่ ตัวนี้ อ้วนของแท้ ใส่บิ๊ก แดดแห้งนี่ แต่ตะเกาะโอ้เนาะ ดินแตกเกือบเนี่ยเห็นเลยจ้ะ นั่น เฮ้ย ใส่หอยใส่หอยโผดโผด ปากเต็มๆหนึ่งตัว นี่อีก เบิ่งกันจะมีบ่อยู่นี่ นะ ฟังแต่เสียงนี่หน่วยใหญ่จ้ะ มา ดินทรายวะ ดินทรายปนดินเหนียว พี่ แดดแน่ด้วยจ้ะ เฮ้ย ตัวใหญ่ พี่พี่มาตัวพี่ก่อน นี่มันกันแต่อยู่นี่ที่มีจักตัว เป็นสายเลย โอ้ยดิน แข็งแฮง
ออกอยู่แล้วดามเสียมถูกออก
ก่อนที่นี่ไปตามมีร้ายอยู่จ้ะแต่ว่า
ยังไงคือไงกินกิน
เข้ามาสาโพด นี่จ้ะ พอมองหอยแบบขึ้นแห้งแห้งเลย แต่ก็ยังเอาได้อยู่จ้ะ
ตอนหน้าฝนบ่เนาะแห้งๆบัดนี้ ตายก่อนบ่
ฮอด บ่ตาย อุ้ย พูดนะ คักแท้เนาะ นี่ มันจะสั่นดึก อุโส โอ้ยพี่ นี่เนี่ย หอย ปากอวดอวดเต็มเต็ม
อืม
อุ้ย สากเลย
ใครตัวเบรกทัน
เดี๋ยวว่าท่านนี่แชะ
อืม
นี่จ้ะ โอ้ สาม นี่ นี่ดีไหมดีอยู่จ้ะ
อืม
นี่มาสามนี่ อืม
อืม
อ๋อ
ถือเต็มๆเลยแต่เสา
อยู่น้ำก่อนดิน
แต่ว่าแข็งดีเท่าดิน
แข็งแห้งมันแข็งดี เน่า เฮ้ย โอ้เน่ามานี่มานี่ นี่ เอาบ่เห็น นี่ พี่ บ่เน่าเป็นสิบ เน่าเน่า พี่ จะอยู่บริเวณเดียวกันเลย
หอยหน้าบ่
โอ้ย หอยเชอรี่ตัวนี้
โอ้ย
นี่ เราก็หอยจุ เราต้องสีบ่
คือบ่แกะ
มันอยู่เป็นจุ เฮ้ย เกือบแล้ว ตัวอย่างอ้วน ตัดปากให้อย่างดี นี่ฝนสูงเลย ไปอีก นี่อีก ดีวะดีจัง มันดีละใส่หอย โอ้ย สุดยอดดีนี่ เอาหอยตัวนี้ <laughs> สางเอ้ย นี่จ้ะดินเพิ่นแกนมันสิไปน้ำดินเบิด นี่ก็ดี ว้าดพี่ แม่นบ่นี่ นั่นเกือบแล้วมีเลือก นี่อีก โอ้ นี่ มันสูงมาหาถอยกันนะ
อืม
บ่แม่นบ่แม่นหน่อยหน่อย
นางเงียง เอาโลดอยู่ในนี่แหละตีออก
มา เขาก็หอยแท้ๆเลย โอ้ย อี แม่นความสา
หอยดิ
เดี๋ยวเอาดินนี่กัน โอ้ นั่น อู้แบบนี้บ่ได้เลยได้สางนี่ ไปน้ำขี้ดินเบิด
อืม ถือ
เนาะที่ได้คอย บ่แตก อืม บาย จะคนสิงัดนี่ออกให้เบิ่ง มีแต่หอย เอียงบัด
หอย
เชอรี่น้อย จะว่ามีบ่
นี่
แกนแต่
นี่นั่นอีหลีขาดครึ่ง
โอ้
เป็นไดนางมันนี่เชื่ออายแล้วบ่ บุญ
บ่เหลือดอก
ซับลงมาแข้งนึงเนาะ
ยังเหลือหนึ่งหน่วย เอาตัวนี้ เป็นหยังหอยก็ร่วมตัวกันอยู่
ขอนาน
โอ้ย
นาน
สับเบิด
โอ้ย สามโสเลย
มาสามจังได๋เราจะเบิ่งติล่ะ บีก็บ่ออก ไว้เพิ่นอยู่ซะ
งัดขึ้นเบิ่งงัดขึ้นเลยบ่ต้องซับ
ที่ดี มาซับมาสิเห็น ไม่ไปได้แล้วเนี่ย จ้ะ เป็นซ้อนกันอยู่ อยู่ตัวเดียวบ่ อืม ดีนะถือปากซื่อ อือ โอ้ย ปากบินไปแล้ว นี่นี่ สองตัว หอยหอย ตึ๊บ เจาะนี่ มันจะหามันดินแต่เขือบสิ อือ เก่งแฮะ อ้วนขนาดเลยจ้ะ หนึ่งตัวเมียนบน
แม่น มีบ่จ้ะวะ
คิดว่ามี
หึ อยู่ในขี้หินนี่เด้ๆๆอยู่ใต้เข้าน่ะ
ไปเข้าก็มีบ่เนี่ย
นั่นดิแม่นอยู่
เนาะ
โอ้ย น้ำหมอกลงมามื้อเช้า
ลง
คืออยู่แต่ว่าแดดแห้งเด้ล่ะ
บ่น่าจะออกแล้วจ้ะ
<laughs> เป็นหยังคอนมันแจบแห้งบ่
ว่าเพิ่นแห้งแห้งเลย
เนาะเป็นเป็นพุยเลยเนาะเพราะว่าใบใหม่เพิ่นหล่นคักเนาะ แต่ว่าเบานี่แหล้วดีแท้เนาะ
เดี๋ยวสิพาไปขุดอยู่จ้ะ
อืม
ไม่บ่นี่เลย ตัวแบบใหญ่พี่ปลาขึ้น เดี๋ยวไปทีละกอด อืมสอนสอน
อืม
ตัวเล็กตัวน้อย
มีโลดทุบ แต่ว่าโลนึงนี่สิจักหน่วยคันใหญ่ๆแนวนี้
นาอยู่ แต่ขุมเด้อหน่วยใหญ่ปานนี้จ้ะ
แบบกินเต็มคำเลยเนาะ
แม่น
ไปออมมึงดิเนาะ
ได้ที่ละพี่น้องมาสร้างหลายสร้าง ใช่ล่ะ
<laughs> ใช่แล้วนี่
อู้ สองคนนะ
มีบ่ คืออยู่เด้ คืออยู่บ่จ้ะวะ เสีย
อุ้ย ดิอันดินแกนโพด หอยตัวนี้ เอ้ย เรียบร้อยแล้วแนวนี่แตกกระโดด อ้าวมาดินสีสุ่มๆแน่จ้ะมันพี่ ไว้ได้นี่ เน่า โอ้ยตัวแงงเน่าซะ นี่เห็นแต่ปากกัน ไซส์ใหญ่ อู้พี่ เอาพามาเอาหอยในทอ โอ้ยคือจะแม่กิน อ่ะ ป๊าดกาบใหญ่ แม่ มีอีก โอ้มีหอยกาบ ดูดูนี่ก็โตจ้ะหอย มีน้องหนูนาไปกินเบิดแต่บ่ โอ้นี่นี่
ยังล่ะ
หอยสิล่ะนะ พี่ โอ้ยปากเต็มๆเลย เน่าจัดหน่อย ไปละซะ อยู่สำนันบ่ โอ้ยเสียดายดิเนาะ
มากราบเพื่อกราบ
โอ้ย จ้ะ ขอว่าได้มีหอย นี่อีกอุ้ยเนาะ หอยยังมาลักอยู่เนี่ย พี่แลนลงตารางสองตัว อ้าวมีแต่หอยปัน โอ้ย เต็มกับ แม่นอีกนะ ก็หอย โอ้โห นี่ก็หอย เห็นบ่ โอ้ยบ่แม่น นี่ มันแย่กันอยู่หม้องนี้แท้เนาะ นี่ภาษาหมดแล้ว อืมจ้ะ จะฝนจะเคลียร์เบิ่ง หอยตัวนี้ จังใดเน่าเบิด โอ้ ถือแม่งกิน นี่ดีจ้ะ ว้าหนูบอกไง มันยังอะบัน ตาบ อืมแกก็มีบัน
ซ้อนสอง
ตัวนี้แตกแล้วนี่ บ่สองแล้วสองเอ้ย พี่ นี่ถึงกันนี่ ไปเจ็บเสียบอยู่บัด อุ้ยหอยจูบบัด แม่นดีจ้ะ บ่เบิด มีสอนอีกโอ้ย หอยจูบก็พอหอยจูบ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย มาเบื้องล่าง เชื้อหนูไปจ้ะมาลุ้นกัน เหลืออยู่ตัว อ้วนดีขนาดอุ้ย จริงๆ จ้ะ ตัวอ้วนคักอีกตัวหนึง ห้ามดินแตกเถิบ เชอรี่
อิหยัง
หอตัวเมียค่ะ โอ้ยเลี้ยงบินหมด ตัวใหญ่เอ้ย เดี๋ยวสั่งนะ สั่งทาไหมก่อน ดินมันแข็งจ้ะ แต่หอยตัวนี้ อ้าย เอ้ย แต่หอยอีดีอีรอตัวนี้ ดีจ้ะ โอ้ย เกือบเซ็ตปวก นี่เด้
อิหยัง
หอยแดงดีเลย สองตัวซ้อนกัน เดี๋ยวทีก่อน เฮ้ย แถบนี้สุดยอดนี่ อยู่อยู่เป็นจุ่มเป็นแถบ ตรงนี้ก็ดี นั่น หอยบ่หอย นี่ก็หอย นี่ก็หอย นั่น โอ้ย นั่น นี่เชอรี่ โอ้เกือบละซากเลย สอนกันไร โอ้สมมวนแต่นอกบัด หอมมองกัน แต่หน่วยพเนากับหน่วยดี พอเป็นจุ่มนี่มันคั่วขนาดเลยจ้ะ อ่าสะฟนพาพี่พน้องมาสรุปยอดหอยมื้อนี้มันสุดยอดมันอลังการคือเก่าจ้ะปื้ยโผดโผแห้งจ้ะพุ่น หอยเลยจ้ะนี่พี่น้องมีแต่โตอ้วนๆใส่ใหญ่ๆจัมโบ้ ถือว่ามันสุดยอดอยู่จ้ะแต่ว่าบางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายนะสังนะ
แม่นครับเก็บเลยครับโอ้อัน
เลือกถ่ายจ้ะ
พออะไรก็เก็บใส่เลยเนาะ
จ้าชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามชีวิตเห็ดด้วยจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะถ้ารุ่นนี้คลิปต่อไปว่าสะฝนสีโศกสีมานี่ยังพี่น้องมึงอีกจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าสวัสดีจ้า